ขอเวลาทุกคนอีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจหา ไอ ดี พร้อมเล่นนะครับป้ายเหลืองหรือว่า ไอ ดี ตัวสวยๆนะครับขอแนะนำร้านนะครับ Sato Shop เลยนะครับจะมีทั้งด้าน ไอ ดี ไก่ป้ายเหลืองนะครับ ไอ ดี ป้ายเหลืองสวยๆก็คือจะมีตัวเทพๆด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น ไอ ดี ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับวิธีการใช้บริการนะครับให้ทุกคนนะครับสมัครอ่า password อีเมลก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีส่วนใครที่มีก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับวิธีการสมัครง่ายมากเลยนะครับเป็น part บนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น part ล่างอันนี้ก็คือยืนยัน part ล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น PIN หกตัวนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกนะครับหา ไอ ดี สวยๆได้เลยนะครับอย่างอันนี้นะครับ ไอ ดี ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับก็นี่เลยนี่นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับว่าจะมีจำนวนกี่ชิ้นกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับเลือกอะไรเสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าต้องการสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับก็ให้เติมเงินนะครับเข้าเว็บไปนะครับวิธีการเติมนะครับก็เติมได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอั่งเปานะครับหรือว่าจะโอนผ่านสลิปก็ทำได้นะครับรายละเอียดก็ตามขั้นตอนที่เขาได้สอนไว้เลยนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับร้าน Sato Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวบราวยมทูตนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยทำคลิปปั้นบราวยมทูตไปนะครับก็ได้รีวิวไปเบื้องต้นเล็กน้อยนะครับแต่คลิปเนี่ยผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าบราวยมทูต Hyper Max เนี่ยระหว่างที่ผมปั้นขึ้นมาเล่นเนี่ยไต่ พี วี พี เป็นยังไงบ้างนะครับเออแล้วทำให้ทีมผมพัฒนาขึ้นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันมาที่ พี วี พี ก่อนเลยนะอ่า พี วี พี เออตอนนี้ผมอยู่ Master สองนะครับจริงๆอ่ะดันไป Master หนึ่งได้นะครับแต่ก็หลักๆเนี่ยคืออยู่ Master สองนะครับนี่ฮะอืม Master สองนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนิดนึงปึ๊บนี่ครับก็ผมตั้งไว้ห้าตัวป้องกันนะครับเออจริงๆควรตั้งเยอะกว่านี้นะ <laughs> อาจจะตั้งอันนี้ตั้งตั้งทดสอบไว้ห้าตัวก็มีป้องกันแพ้อ่าชนะบางทีมนะครับนี่ฮะแต่ก็แพ้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะไปเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับสำหรับตัวบราวยมทูตเก้าดาวแม็กเนี่ยอ่าความรู้สึกที่ผมเล่นนะพูดได้คำเดียวเลยนะครับว่าทีมผมเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับง่ายตรงที่นี้ก็คือตัวบราวยมทูตเนี่ยจะเป็นตัวมายืนค้ำข้างหน้าให้อ่าอารมณ์แบบว่าเป็นตัวที่แบบตัวยืนอ่ะอ่าแล้วก็มี summon เพราะว่าเวลาเล่น พี วี พี อ่ะอันนี้คือข้อข้อเสีย ไอ ดี ผมนะอ่าแต่ละแต่ละคนจะมีข้อเสียของ ไอ ดี ตัวเองนะครับอย่างของผมอ่ะข้อเสียของ ไอ ดี ผมก็คือตัวชนอ่ะไม่ค่อยมีอ่าจะไม่ค่อยมีตัวชนเก่งๆอย่างบราวมายากลบราวอดูบิสนะครับอ่าอย่างบราวอัศวินอย่างเงี้ยอ่ะอัศวินผมมีเดี๋ยวผมไม่ได้ทำเก้าดาวแม็กเนาะอ่ะนาฬิกาปู่เก้าดาวแม็กอย่างเงี้ยผมจะไม่มีตัวชนเก่งๆแบบนั้นนะครับก็เลยปั้นนะครับบราวยมทูตเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวชนอ่าทดแทนตัวละครที่ผมไม่มีอย่างอดูบิดมายากลนาฬิกาปู่ที่ผมไม่มีเก้าดาวแม็กอ่าเวลาผมไปเจอทีมที่เขาแบบมีมายากลนาฬิกาปู่ นะครับหรืออาดูบิทเก้าดาวแม็กอย่างเงี้ยผมก็จะสามารถสู้เขาได้นะครับโดยการเอาบราวน์ยมทูตเนี่ยไปชนนะฮะเรื่องการใช้งานเนี่ยตัวบราวน์ยมทูตเนี่ยถามว่ามันแท้งขนาดนั้นไหม ก็ ความรู้สึกผมนะไม่ได้เป็นตัวแท้งขนาดนั้นแต่ยืนได้ถ้าทำเก้าดาวแม็กนะอ่าสำหรับตัวบราวน์ยมทูตนะผมถือว่ายืนได้นะครับอ่านี่ให้ดูก็ถือว่ามันไม่ได้แท้งแบบทรงนาฬิกาปู่ถึกทนมายากลอย่างมายากลนี่ก็ถึกนะครับแต่เสียที่แบบอ่าโดนสถานะง่ายนะแต่บราวยมทูตก็อ่าพอยืนได้เหมือนกันนี่ฮะเห็นไหมว่ายืนได้แล้วก็จะมีอ่าใบนะครับก็คืออัญเชิญอ่ะอัญเชิญใบนะครับ skill เขาก็คือจะอัญเชิญตัว summon เนี่ยไป อ่าไปขัดขวางนะครับอย่างอัญเชิญขัดขวางของบราวมายากลเนี่ยดียังไงนะครับโอ้โหอันนี้ได้เจ็ดสิบหกคะแนนเลยเห็นไหมเนี่ยคือมันเล่นสบายจริงๆนะครับแล้ววันนี้วันรีลีกนะครับอีกสามชั่วโมงนะก็ไม่รู้ว่าจะขึ้น Master หนึ่งได้หรือเปล่านะครับตอนนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย แล้วอย่างข้อดีนะครับของตัวบราวยมทูตนะตัวละครเนี่ยผมชอบตรงที่ skill นี้ skill นี้นะครับเนี่ยไอ้ skill อันแรกของบราวยมทูตเนี่ยดียังไงนะครับอันดับแรกนะครับก็คือมี damage นะครับตัว tank อะ damage ไม่แรงหรอกแต่มันมีข้อดีตรงที่มีใบห้าวินาทีแล้วใบเนี่ยติดดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปทดสอบให้ดูนะแล้วส่วนอัญเชิญเนี่ยคือมันดียังไงนะครับผมเคยพูดเกริ่นไว้แล้วว่าเวลาบราวยมทูตเนี่ยเขา วิ่งเข้ามานะอ่าเวลาเขาวิ่งเข้ามาเขาวิ่งไปชนอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาเขาวิ่งไปปุ๊บเขาปล่อย summon มาโป๊ะเห็นไหมอ่า summon ก็จะขวางไว้นะครับถือว่ามันทำให้ทีมเราอ่ะดีขึ้นนะครับอ่าก็คือไปขวางไว้นี่ ขวางตรงนี้ไว้แล้วขวางขวางไว้เนี่ยดียังไงนะครับดีตรงที่ทุกคน get ตรงคำว่าระยะไหมอย่างสมมติเนี่ยถ้าเกิดว่าบราวยมทูตเนี่ยผมกั้นตรงเนี้ยเขาไว้เนี่ยอ่าแล้วตัวละครข้างหน้าเนี่ยผมตีตายหมดนะครับนี่ฮะตัวละครข้างหน้าผมตีตายหมดสิ่งที่จะเกิดก็คือผมจะได้ระยะเพิ่มมากขึ้นอ่างงไหมทุกคนงงตรงนี้ไหมงงไหมครับว่าระยะเพิ่มมากขึ้นนี่คือยังไงนะครับอย่างปกติเนี่ยแท้งชนเราเห็นตัวเขียวไหมเวลาแท้งชนเนี่ย เห็นปะตัวบราวน์ยมทูตจะยืนประมาณนี้ชนกับตัวเขียวแต่ทุกคนเห็นไอตัว summon อันนี้ป่ะที่บราวน์ยมทูตเนี่ยกั้นไว้เนี่ยแหละครับมันคือระยะที่มันกินเพิ่มเข้ามานะครับทุกคนลองสมมติว่าถ้าเกิดว่าผมมาเล่น พี วี พี ใช่ป่ะแล้วตัวบราวน์ยมทูตเนี่ยชนกับแท้งอยู่แท้งเขากับแท้งผมใช่ป่ะชนกันอยู่แล้วเขาอัญเชิญ summon เนี่ยไปขวางไอตัวไหวพริบขวางไอตัวอะไรไว้เท่ากับเวลาเขาปล่อยตัวมาใหม่เนี่ยแท้งก็จะติดตัว summon อ่าแล้วแท้งติดตัว summon ใหม่เกิดอะไรขึ้นผมว่าหลายคนอาจจะไม่เห็นภาพแต่อธิบายให้ฟังแล้วกันเนาะอ่ะอย่างสมมติเนี่ยว่าแท้งเนี่ยชนกันอยู่ใช่ไหมบราวอ่าบราวน์ยมทูตชนกับแท้งอีกตัวหนึ่งอยู่อ่าชนกันอยู่ปุ๊บ แล้วพอ บราวน์ยมทูตเนี่ยเรียก summon เลยตัวแท้งข้างหน้าเนี่ยไปหลายๆตัวหลายๆตัวหลายๆตัวแล้วพอแท้งตัวเนี้ยตายปุ๊บเวลาเขาปล่อยแท้งมาใหม่เนี่ยมันก็จะติดตัวตรงอัญเชิญใช่ไหมอ่าเพราะว่ามันไม่สามารถผ่านอัญเชิญได้ถ้าไม่ใช่ตัวกระโดดข้ามแล้วพอมันติดอัญเชิญปุ๊บสิ่งที่จะเกิดก็คือผมจะได้ระยะเพิ่มมากขึ้นเวลาเขาปล่อยตัวใหม่มาเนี่ยเขาจะไม่สามารถเอาแท้งเนี่ยมาเติมแท้งตัวเก่าที่เขาดันกับยมทูตผมไว้ได้อ่ะเข้าใจตรงนี้ไหมเนี่ยแหละผมชอบตรงนี้เลยทำให้ตัวชิงไอโอเก้าดาว max ของผมบาร็อกเก้าดาว max ของผมบากิเก้าดาว max ของผมเนี่ยสามารถที่จะสร้าง damage ใส่กองหลังได้แบบง่ายๆเลยถ้าบราวยมทูตผมอัญเชิญแล้วสามารถหยุดยั้งเขาไว้ได้นะเออเดี๋ยวจะให้ดูนะครับใน PVP อันนี้คือเบื้องต้นนะอ่านี่แหละข้อดีตรงนี้ที่ผมชอบนะครับก็เลยตัดสินใจปั้นเก้าดาว max มาเลยนะ นี่ครับ อ่าทีมนี้ตึงอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเจอพวกอ่า อาดูบิทอ่ะเดี๋ยว ลองทีมนี้ดูสิ อ่ะน่าจะสู้ได้ <laughs> ต้องคัดทีมกันนิดนึงนะทุกคนนะ rank Master สองค่อนข้างตึงแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูปุ๊บนี่ครับ ตามที่ผมพูดเลยนี่บราวยมทูตชนเห็นไหมครับว่าอัญเชิญเนี่ยมันติดเห็นปะเวลาคนเขาปล่อยตัวมาใหม่เนี่ยมันจะติดอัญเชิญนี่นะตามที่ผมพูดเลยแล้วพอติดอัญเชิญปุ๊บนะครับก็จะทำให้ตัว damage ของเราเนี่ยโยนใส่กองหลังเขาได้เรื่อยๆทำให้เวลาเขาปล่อยตัวแท้งมาใหม่เนี่ยไม่สามารถมาต้านข้างหน้าผมได้ยกเว้นเขาจะมีตัวอย่างเอเรนอย่างเงี้ยกระโดดข้ามอัญเชิญของผมอ่าเขาเขาถึงจะมากันตัวแท้งชนแท้งกับผมได้อ่ะอาจจะงงๆหน่อยแต่ก็เดี๋ยวจะเห็นภาพมากขึ้นเห็นไหมเนี่ยเขาติดอัญเชิญเห็นปะผมก็ได้ระยะแล้วเนี่ยดันก็ได้แล้วเห็นไหม เนี่ยแหละข้อดีนะครับเนี่ยแหละครับข้อดีแต่ถ้าอัญเชิญอ่ะวันหนึ่งอัญเชิญแบบเปล่าประโยชน์ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ เพราะว่าอัญเชิญเขายังมีความถึกอยู่ยังยืนได้อยู่ถ้าเกิดเอ้ย อนาคตนะครับโดน nerf เรื่องอัญเชิญเปราะบางลงอะไรอย่างนี้ก็ผมก็คิดว่าก็น่าจะไปทางใบ้ไหมอ่ะก็เราปั้นเก้าดาว max แล้วก็เล่นไปเถอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวหลักตัวรองนะแต่ตอนนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับปุ๊บเห็นปะเรียกนี่เรียกผีวิญญาณมานะครับและและผีวิญญาณอยู่ตรงเนี้ยเวลาเขาปล่อยมาใหม่ก็จะติดตัวผีวิญญาณข้างหน้าเห็นปะ แล้วเราก็จะค่อยๆกินระยะไปเรื่อยๆอ่าก็จะทำให้เหมือนแบบ damage เราค่อยๆกระเด็นใส่กองหลังเขาง่ายมากขึ้นนะเห็นนะระยะมันกินเนี่ยเอเลนผมก็รีบกระโดดเข้าไปเห็นนะ เนี่ยแหละข้อดีครับโอ้โหป้อมเกือบแตกอะไรเนี่ย <laughs> ดีนะครับหันมาก่อนนะเขาพัดไม่งั้นป้อมแตกแน่นะ นี่ครับนี่กินระยะมาเรียบร้อยครับก็ชนะแหละเห็นไหม กินระยะแบบนี้เลยเนี่ยแหละ ผมชอบมากนะครับข้อดีเนี่ยอยากจะแนะนำว่าถ้าใครมีก็เฮ้ยปั้นเก้าดาว max ได้นะครับหรือจะ เล่นเป็น hyper max ก่อนก็ได้แต่ถ้าทำเก้าดาว max มาได้เนี่ยก็เอาเป็นร่างโคลนนะร่างโคลนไม่กระลัดแอคแท็กนะครับร่างโคลนไปเลยดีๆเลยครับแบบปล่อยหนึ่งออกสองปล่อยหนึ่งออกสองโอกาสติดนะครับก็จะได้สร้างกองทัพใหม่อ่ะก็จะได้สร้างกองทัพยมทูตได้ง่ายมากขึ้นนะครับนี่ อ่ะ นี่ครับเห็นปะเนี่ยอัญเชิญเนี่ยมันก็จะติดเนี่ยนะแทงก็ติดตรงเนี้ยสบายสบายแล้วนะเราก็กินระยะไปเรื่อยๆเลยบาวร็อกก็โยน damage ชิงเอโอ damage นะฮะโอกาสชนะเราสูงมากนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ชนะแล้วเขาพัดมาก่อนผมก็รีบดันไปเลยนะครับ อืมเนี่ย เล่นง่ายมากขึ้นจริงๆนะครับนี่แหละที่ผมชอบนะตัวบราวยมทูตนะโอเค ชนะแบบง่ายๆเลยนะครับคิดว่า Master หนึ่งขึ้นได้นะแต่ผมต้องมีขนนกในการดันหน่อยนะครับถ้ามีขนนกในการดันก็คิดว่าขึ้นได้นะอ่ะนี่ครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมตั้งไว้สิบตัวหน่อยนะเพราะว่าตั้งห้าตัวแล้วป้องกันไม่ไหวนะครับคือเวลาตั้งห้าตัวบางทีจะเจอพวกทีมหยุดห้าวินาทีอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะปล่อยตัวไม่ออกเราก็เสียเปรียบควรตั้งสิบตัวไปเลยจะดีอ่า เนี่ยอ่ะเห็นปะ นี่ ปึ๊บอืม อ่ะเฮ้ยจริงๆผมไหวเนาะแต่อ่ะเข้าใจอยู่เกมยื้อเขาตัวหยุดห้าวินาทีเยอะนะครับนะตอนเนี้ยตัวหยุดห้าวินาทีเนี่ยค่อนข้างเยอะก็แนะนำว่าใส่ป้องกันสิบตัวได้ก็ใส่นะครับแต่แล้วแต่คนนะจะเล่นป้องกันห้าป้องกันสิบได้หมดเนี่ยอันนี้หยุดห้าวินาทีหนึ่ง สองครับ อ่า นี่สามครับ สี่ครับ อ่าสี่ตัวหยุดห้าวินาทีนะครับก็ตั้งสิบตัวดีกว่านะครับจะได้ชนะง่ายมากขึ้นนะฮะอ่ะ โอเคนะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับสำหรับตัวบราวยมทูตเนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าการทำขึ้นเก้าดาวแม็กของผมเนี่ยถือว่าดีนะคุ้มค่านะครับไม่เสียดายกบที่ใส่ไปจริงๆนะครับทำให้ทีมผมเล่นง่ายขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ Master สองนะครับใกล้จะไป Master หนึ่งแล้วนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวบราวยมทูตนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถปั้นขึ้นเก้าดาว max ได้นะครับถ้าใครมีกบเก้าดาวสี่ตัวปั้นได้เลยนะครับผมเชื่อว่าทีมคุณจะเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมเชื่อเลยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ